ครับวันนี้ก็มา ปัดดอก ทุเรียนพันหมอนทองกันนะครับ นะตอนนี้ก็เป็นช่วง ปลายเดือนธันวานะครับ ก็ ดอกทุเรียนก็มีบาน รุ่นแรกนะครับ มี ดอกบานเป็น บางกิ่งนะครับ แล้วก็บางต้น ก็วันนี้ก็จะมาปัดดอกทุเรียนให้ดูกันนะครับ ก็ ปัดก็ไม่มีอะไรมากครับ ปัดซ้ายทีขวาทีแค่นั้นพอครับ แล้วก็ ช่วงเวลา ในการปัดนะครับก็ ตอนนี้ผมปัด ดอกเวลาประมาณ6 โมงกว่า1 ทุ่มอะไรประมาณนี้ครับ6 โมงกว่า ก็มีดอกที่ บานพร้อมปัดก็ หลายกิ่งด้วยกันครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปดูว่าดอกไหนควรปัดไม่ปัดยังไงเราก็ปัดทั้งหมดไปนั่นนะครับ ปัดไปเลย ดอกไหนบานก็ปัด ดอกไหนยังไม่บานก็ไว้ก่อน ทีนี้ก็มาว่ากันด้วยเรื่อง หลักการนิดนึงนะครับ ก็ ในการปัดดอกทุเรียนนะครับ ตามหลักการวิชาการจริงๆนะครับ ดอก เขาจะ โดยทางธรรมชาตินะครับ ดอกเขาจะแตกเองได้ แล้วจะเกิดการฟุ้งของอับละอองเกสรนะครับ ก็จะทำให้ดอกตัวผู้ที่อยู่รอบๆหางแย้ หางแย้ก็คือดอกตัวเมียนะครับ หางแย้ที่เป็นแท่งๆลงมาแท่งเดียว อันนั้นคือดอกตัวเมีย ส่วนดอกตัวผู้ก็จะเป็นหลายๆดอกที่อยู่ ล้อมรอบ หางแย้นะครับ อันนั้นคือดอกตัวผู้ โดยธรรมชาติแล้ว เขาจะ แตกฟุ้งเวลาดอกบานนะครับ เขาจะแตกฟุ้งแล้ว อับละอองเกสรเนี่ย เขาจะไปโดน หัวเหลืองๆของดอกตัวเมีย อันนั้นเขาก็จะเกิดการปฏิสนธิ กันเองได้นะครับ คือพูดง่ายๆคือเขาไม่จำเป็นต้องปัดดอก เขาก็สามารถที่จะติดผลออกมาได้ นะครับ อันนี้คือโดยหลักการนะครับ แต่ถามว่าทำไม ผมถึงต้องปัดตลอด อันนี้มันเกี่ยวกับความชื้นแล้วครับ ถ้า ความชื้นสูง อับละอองเกสร ที่เขาแตกออกมาเนี่ย แล้วเขา ก็จะเกิดการฟุ้งเนี่ยได้ยากนะครับเนื่องจากความชื้นสูง การฟุ้งของ ละอองเกสรเขาก็จะเกิดการฟุ้งได้ยากแล้ว ก็จะไปติดดอกตัวเมียได้ยาก ดอกตัวผู้จะฟุ้งไปติดดอกตัวเมียได้ยากนะครับ ก็เลยทำให้การปฏิสนธิ เป็นไปได้ยากอันนี้คือสำหรับความชื้นที่สูงจัดๆนะครับ ก็เลยต้องมี การปัดดอกเกิดขึ้นนะครับเพื่อความชัวร์ ก็ ปัดดอกไปอันนี้ก็ ทำให้ ไม้กวาดที่เราปัดนะครับโดนดอก ตัวผู้ แล้วไปโดนดอกตัวเมียปัดไปปัดมาอย่างนี้อันนี้ก็จะชัวร์กว่า นะครับ แต่ถ้าความชื้นต่ำ เราไม่ต้องปัดดอก เดี๋ยวพอเขาแตกฟุ้งออกมา มันก็ติดเหมือนกันนะครับ เราจัดการธาตุอาหารดีเนี่ยยังไงก็ เขาก็ติดอยู่แล้วแน่นอนนะครับอันนี้ ธาตุอาหารที่สำคัญนะครับในช่วง ดอกอย่างนี้นะครับ เราควรให้ โบรอนเดียว หรือถ้าเรามีการ เดิน แคลเซียมโบรอนมาตลอดนะครับทุก10วัน10วันอะไรอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องให้โบรอนเดียวก็ได้นะครับเพราะ เกิดการสะสมโบรอนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าเราให้มาอย่างสม่ำเสมอแต่แรกนะครับ